ใครที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันของคนไทย และเป็นแอปที่ดีที่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณมากๆ วันนี้เรามีแอปที่ดีมานำเสนอคุณนั่นก็คือ NZ Chat ฟังก์ชันแชทโทรหรือวิดีโอคอลค่ะ คุณเนี่ยสามารถแชทและวิดีโอคอลกับเพื่อนได้แบบสบายๆเลยค่ะ ฟังก์ชัน Book เอ ไอ ไม่ว่าคุณอยากรู้ข้อมูลอะไรหรือสถานที่เที่ยวหรือเมนูทำอาหาร คุณนะคะเข้าไปที่ Book เอ ไอ ได้เลย ไปถามว่าคุณต้องการอะไร Book เอ ไอ เนี่ยค่ะจะ list รายการให้คุณได้อย่างถูกต้องและแม่นยำอย่างง่ายดายค่ะ ฟังก์ชันค้นหาผู้คนบริเวณใกล้เคียง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไปสถานที่เที่ยวแล้วไม่มีเพื่อน คุณอยากมีเพื่อน แค่คุณทำการเขย่าและเขย่า NZ Chat ของเรานะคะ คือค้นหาผู้คนบริเวณใกล้เคียงของคุณเนี่ยได้ถึง สิบ กิโลเลยค่ะ และฟังก์ชัน Meeting นะคะ นั่นก็คือการประชุมออนไลน์นั่นเอง คุณลองสังเกตนะคะว่าการประชุมออนไลน์เนี่ยสามารถบรรจุคนได้กี่คน แต่แอปพลิเคชัน NZ Chat ของเราค่ะ สามารถจุคนได้ถึง สองร้อย คน และอีกอย่างยังฟรีอีกด้วยค่ะ และฟังก์ชัน Play ค่ะ ฟังก์ชัน Play ของเราเนี่ยคือมีขึ้นมาเพื่อให้คุณนะคะ ได้ลงรูปสวยๆ และวิดีโอสวยๆ ได้ยาวถึง ห้า นาทีเลยค่ะ และที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะคือฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ มาดาวน์โหลดกันเยอะนะคะ บ๊ายบาย